โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส บริหารงานโดย ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละอองพรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ ชั้นอนุบาล จินตคณิตเบื้องต้น การบวกลบจำนวนไม่เกิน 9 เด็กๆคะเจอกับคุณครูยอดอีกนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะเรียนเรามาร้องเพลงจินตคณิตกันนะคะ โดยใช้นิ้วค่ะ ไปกันเลย 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10จำให้ดี เอ้ามานับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10จำให้ดีจำให้ดีเด็กๆคะทุกครั้งก่อนที่เราจะคิดจินตคณิตเรามาร้องเพลงกันนะคะค่ะแล้วก็เพลงนี้เด็กๆต้องฝึกให้จำนะคะอย่าลืมร้องแล้วก็อัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆคะฝึกการนับเลขด้วยนิ้วกันนะคะหรือว่า finger นะคะ เด็กๆใช้มือขวาเป็นหลักหน่วยค่ะและมือซ้ายเป็นหลักสิบนะคะอย่าลืมนะคะเด็กๆเด็กๆคะมาฝึกทำจินตคณิตกันอีกนะคะ ข้อที่1ค่ะ เด็กๆคะอ่านโจทย์นะคะ2บวก2ลบ1นะคะคิดมาก่อน2เด็กๆชูขึ้นมา2นิ้วนะคะ2บวกอีก2ค่ะเพิ่มนิ้วนางเก็บนิ้วก้อยขึ้นมานะคะก็ได้เท่ากับ4ค่ะเมื่อเท่ากับ4ลบ1ลบ1เด็กๆก็เอานิ้วก้อยออกไปนะคะก็คือลบออกไปตอบเท่ากับ3นะคะข้อนี้ตอบ3ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปมาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่2ค่ะ ข้อที่2 5นะคะ 5 เด็กๆชูหัวแม่โป้งขึ้นมาค่ะ5บวก1บวก1ก็ชูนิ้วชี้ขึ้นมาอีก1นะคะ ได้เท่ากับ6ค่ะ เมื่อได้เท่ากับ6ลบออก5ก็เอานิ้วโป้งออกไปเหมือนเดิมนะคะ คำตอบก็คือ1นะคะ เด็กๆคิดถูกไหมคะ ลองฝึกดูนะคะ ข้อนี้ตอบ1นะคะ เก่งมากค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆมาคิดพื้นฐาน การใช้นิ้วของจินตคณิตกันนะคะ วันนี้คุณครูยอดมาสอนบวกลบแค่9นะคะ เอาง่ายๆก่อนค่ะ พร้อมเซต0เพิ่ม1เพิ่มอีก1เพิ่ม2เซตคำตอบค่ะ เท่าไหร่นะคะ4นะคะ เพราะมีอยู่แค่4นิ้ว แทนจำนวน4ค่ะ ถูกต้องค่ะ อีกครั้งนะคะ สมาธิมาปัญญาเกิด พร้อมเซต0เพิ่ม2เพิ่ม1เพิ่มอีก1ลด2ลดนะคะ ลด2ลดมา2นะคะ เด็กๆ ลด2ลดอีก2ค่ะ เซตคำตอบ ง่ายมาก ถูกต้องเลยค่ะ เพราะข้อนี้0ค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีนิ้วแล้วนะคะ ก็เท่ากับ0นะคะ อีกรอบนะคะ สมาธิมาปัญญาเกิด พร้อมเซต0เพิ่ม2เพิ่มอีก2ลด3ลดไป3นะคะ ลดไป3เซตคำตอบค่ะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆตอบ1นะคะ ข้อนี้ตอบ1นะคะ สมาธิมาปัญญาเกิด พร้อมเซต0ยากหน่อยนะคะ เพิ่ม5เพิ่ม5เลย เพิ่มอีก1ค่ะ เพิ่มอีก1ลด5เพิ่ม1เซตคำตอบค่ะ ตอบ2เด็กๆคุณครูปรบมือให้เลยนะคะ เก่งมาก ขออีกข้อนะคะ สมาธิมาปัญญาเกิด พร้อมเซต0เพิ่ม4เพิ่ม4นะคะ4นิ้วเลย4ลด3ลดมา3เลยค่ะ เพิ่ม1เพิ่มอีก1เพิ่มอีก1ลด2เซตคำตอบค่ะ ถูกต้องนะคะ เด็กๆข้อนี้ตอบ2ค่ะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆเก่งแล้วนะคะ คิดเร็วๆนะคะ
เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาทบทวนแบบฝึกหัดอีก3ข้อนะคะ พร้อมกันแล้ว มาเรียนกันเลยค่ะ สมาธิมาปัญญาเกิด พร้อมเซตศูนย์ โจทย์มาแล้วนะคะ 5 เอานิ้วขึ้นมาเลยค่ะ บวก 2 เพิ่มขึ้นมานะคะ ลด 2 เซตคำตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ ตอบ 5 ค่ะ ถูกต้องนะคะ นี่คือจำนวน 5 นะคะ ก็คือหัวแม่โป้งนะคะ ต่อไป ข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 มาแล้วนะคะ ยังอยู่ที่ 5 นะคะ 5 ยกหัวแม่โป้งขึ้นมาเลยค่ะ บวก 1 เอาขึ้นมา 1 นิ้วนะคะ ลบ 5 เอาหัวแม่โป้งกลับลงไปค่ะ เซตคำตอบ 1 นะคะ เด็กเก่งมากเลย นี่คือ 1 นะคะ ก็คือนิ้วชี้นิ้วเดียวมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ยังอยู่ที่ 5 นะคะ 5 หัวแม่โป้งขึ้นมาค่ะ บวก 4 บวก 4 ขึ้นมาหมดทุกนิ้วเลยค่ะ ลบ 5 หัวแม่โป้งลงไป เซตคำตอบค่ะ ตอบ 4 นะคะ เด็กๆถูกหมดทุกคนเลยเก่ง เด็กๆคะ เรามาทบทวนกันนะคะ การใช้นิ้วค่ะ คุณครูจะทบทวนให้ตั้งแต่1เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ของ1นะคะ คือเลข1ค่ะ ต่อไป 2 นิ้วก็คือเลข2นะคะ สัญลักษณ์เลข2ค่ะ เลข3ขึ้นมา3นิ้วค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆทำไปด้วยเลยนะคะ นี่คือเลข3ค่ะ ต่อไปเลข4ค่ะ เลข4ขึ้นมาทุกนิ้วเลยนะคะ เว้นหัวแม่โป้งนะคะ อันนี้คือเลข4นะคะ เด็กๆค่ะ ต่อไปเลข5นะคะ 5นี่หัวแม่โป้งนิ้วเดียวเลยนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของเลข5ต่อไปค่ะ ต่อไปเลข6หรือจำนวน6นะคะ นี่แทนค่าเลข6นะคะ เด็กๆจำไว้ด้วยนะคะ แล้วเด็กๆฝึกทำไปพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆค่ะ7ค่ะ เด็กๆค่ะ7เพิ่มขึ้นมาอีก1นิ้วนะคะ เป็น7นิ้วก็คือเลข7นั่นเอง ต่อไปเพิ่มขึ้นมาอีก1นิ้วเป็น8ค่ะ8หัวแม่โป้งนับ5นะคะ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางรวมเป็น8ค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ของเลข8นะคะ ต่อไปนี่คือเลข9คือหมดทุกนิ้วเลยค่ะเด็กๆ คือเลข9นะคะ เพราะนั้นเด็กๆจำให้แม่นแล้วก็ฝึกเยอะๆนะคะ เด็กๆ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมฝึกทุกวันนะคะ มีเวลาก็ฝึกเลย และ เด็กๆคะเมื่อเราเรียนจินตคณิตแล้วนะคะ เรามาดูประโยชน์ของจินตคณิตกันค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับในการเรียนจินตคณิตนะคะ คือกระตุ้นเซลล์สมองทั้งสองซีกค่ะ คือทั้งซีกซ้ายและซีกขวา ฝึกให้เด็กๆมีสมาธิ สามารถคิดเลขได้เร็ว มีความมั่นใจสูง เป็นพื้นฐานที่สำคัญในวิชาอื่นๆด้วยนะคะ และที่สำคัญคือเตรียมความพร้อมสู่การแข่งขันระดับชาติและระดับนานาชาติในระดับชั้นที่สูงขึ้นไปนะคะเด็กๆ ขอให้เด็กๆเป็นคนเก่งตลอดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ